นี่เมื่อวานนี้สองเด้งนะ
ยังไงคะ
อ้าวก็สองเด้งพิธาไงเออ่
อ๋อ ใช ใช่
อืม
ไอ้นี่ผมตั้งอยากสงสัยจริงๆผมถาม
<chuckles>
ว่าอร่อยนะ
คุณ
อืม
ผมถามคุณสรยุทธ์หน่อยเถอะ
ว่า
ผมสงสัยจริงๆที่สวเขาออกอย่างเงี้ยแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะถ้ามีการโหวตแล้วถ้ายังก้าวไกลอยู่เนี่ยยังถือว่าญัตติซ้ำไหมเนี่ย
คุณคุณวันนอวินิจฉัยแล้วว่าไม่ได้แล้ว
ฮะ
วินิจฉัยแบบปิดประตูเลย
หมายถึงเสนอเสนอชื่อ
วินิจฉัยว่ายังไงครับ
วินิจฉัยว่าเสนอเพื่อคุณพิธาไม่ได้อีกแล้ว
คุณพิธาซ้ำไม่ได้
แม้กระทั่งจะมีใครเสนอชื่อคนอื่นแล้วมีพิธาด้วยก็ไม่ได้
อ่ะไม่เสนอชื่อคุณสมมุติว่าเสนอชื่อคุณเศรษฐาแต่มีก้าวไกลอยู่ในสมการนี้
อ๋อ
อ่า
คุณก็คิดว่าไม่ผ่านใช่ไหม
เอาผมไม่ทราบไงผมคิดว่าวันนั้นน่ะคงจะเถียงกันเรื่องนี้อีก
อืม
ว่า
เอาก็มีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วยก็ยังเท่าสมการเดิมอ่ะอย่างเงี้ยถือว่าญัตติซ้ำไหม
อืมอืม อ่า
นี่คือทางออกของเพื่อไทย
อืม
อืม
แล้ว ทำไมวันนี้จับกล้องนี้ทีทีวีช่วงนี้เปลี่ยนกลับมาเป็นนี่ผมเบลอ
คือ
ใช่ไหม
คือคุณ
แล้วก็กล้องจับกว้างสักนิดหนึ่งก่อน
คุณคุณ
คือต้องเห็นอิริยาบถสักนิดหนึ่ง
อ่า
คุณตื่นหรือยังเอางี้ก่อน
คือ ฮะผมตื่นแล้วผมตื่นแล้ว
ถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่นดูสิ
ฮะ
ถอดแว่นดู อ่ะใส่กลับไปได้
เออ
ไม่สะสมท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ทาง YouTube เจ็ดหมื่น
บอกว่าเห็นหน้าคุณชูวิทย์แล้วหายเครียดค่ะ
ฮะนี่เขาไม่ใช่ตลกนะ
เออ คุณคุณคุณไบร์ท
ค่ะ
คุณสรยุทธ์คุณรู้ไหมว่าเอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราติดตามเรื่องการเมืองนะครับอ่ารอบหนึ่งรอบสองและสิ่งที่ผมพูดไว้อะคือผมไม่ใช่อยากจะพูดถูกนะผมไม่ใช่โหรนะ
อืม อืม
อืม
แต่เพียงแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องในอนาคต
อืม
ค่ะ
ที่เราอ่านกันเนี่ย มันเป็นเรื่องในอดีต
อืม
มันผ่านไปแล้ว
ผมพูดไปตั้งแต่เบรกแรกแล้วเรื่องอนาคตน้องไบร์ทบอกพี่เข้าไปสิ
ค่ะ
เออ
พี่พูดว่ายังไง
อืม
การเมืองมันจะบีบไปถึงจุดที่ตอนนี้
ค่ะ
ก้าวไกล
อืม
คิดอย่างเดียว
อืม
ทำไงที่จะเป็นรัฐบาลต่อ
อืม
ใช่ เพราะว่า
เท่านั้นเองไม่ใช่เป็นรัฐบาลต่อทำไงที่จะได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมคิด
คือตอนนี้มันเหลือทางเดียวก็คือเหมือนประการด่านสุดท้าย
อืม
มันมีโอกาสมากที่จะหลุดไปเป็นฝ่ายค้านเลย และอนาคตไปถึงยุบพรรค
ค่ะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมคิดไกลกว่าคุณอีก
คุณชูวิทย์คิดไปถึง
เขา
อ่ะผม
ไหนคะ
ตั้งพรรคอนาคตไกลใช่ไหม
อ่ะไม่ผมคิดไกลกว่าคุณอีกผมคิดว่า ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก้าวไกลเสียหายไหม ก้าวไกลรู้สึกอ่าอ่าท้อแท้เหรอกับการเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เพราะว่าก้าวไกลเนี่ย
เขาเขาไม่ไม่ถึงขั้นเสียหายแต่ว่าเสียโอกาส
เสียโอกาสเนี่ยผมคิดว่าโอกาสมาเร็วเกินไปนะสำหรับก้าวไกล
อืม อืม
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมผม
อืม
เพราะอะไร
ผมเชื่อว่าก้าวไกลไม่คิดว่าเขาจะได้ที่หนึ่งและไม่คิดว่าจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเสียง
อืม เออ
ไม่คิดว่าเพื่อไทยจะเป็นอันดับสอง ผมคิดของผมอย่างนี้ ผมคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยสามร้อยขี้หมูขี้หมาก็สองร้อยแล้ววะ
อืม
ไม่คิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
และไม่คิดว่าก้าวไกลจะเป็นอันดับหนึ่งเพื่อไทยจะเป็นอันดับสองน้อยกว่าก้าวไกล
อืม
ดังนั้นการเตรียมการของก้าวไกลเนี่ย
อืม
ในการเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณดูแล้วกันในพรรคก้าวไกลมีใคร
ใคร
พิธา
ค่ะ
โลม
เลขา
ชัยธวัฒน์
โลมเป็นรัฐมนตรีไม่ได้
ชัยธวัฒน์
ค่ะ
โลม
ค่ะ
วิโรจน์
โลมเป็นรัฐมนตรีไม่ได้น้อง
โอเคก็สามสิบเอ็ดอะอ่ะไม่ได้ไงก็ไม่ได้ไง
อายุ อายุยังไม่ถึง
มีชัยธวัฒน์เป็นรัฐมนตรีได้
อ่ะ อ่ะ
มีคุณชัยธวัฒน์
มีวิโรจน์
อ่ะ
ค่ะ
นะ
อ่ะ
มีใครอีกอ่ะ
อ่ะมีสิริกัญญา
อ่าคุณสิริกัญญา
อาคุณสิริกัญญา
อ่าอ่ะแล้วมีใคร คุณคิดไม่ออกแล้วในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยมันแย่งกันเป็น ดังนั้นต้องคิดก่อนว่าก้าวไกลเนี่ย ก็เหมือนดอกไม้ที่โตเร็ว
อืม
ผลไม้ที่โตเร็วเกินไปเนี่ย
อืม
ย่อมไม่สุกงอม
ฮะ
ย่อมไม่สุกงอม
อืม
ที่คุณกินคุณกินอะไรอยู่เนี่ย
มะละกอ
มะละกอ
อามะละกอถ้ามะละกอยังไม่สุกเนี่ย
ขนมปัง ขนมปัง
มันก็คือส้มตำ
เออแล้ว
อ่ะก็ก็คือก้าวไกลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโตเกินพรรค คนเนี่ยโตไม่ทัน
อืม
อ่าเขาเรียกว่าพรรคโตไม่ทัน
พรรคโตไม่ทัน
อ่าหาคนไม่ทัน
ก็หาคนทันไหมล่ะ
อ่า
ตอนที่คุณพูดประธานสภาปฏิพัฒน์ยังไม่มีใครรู้เลยเพราะอะไร
อืม อ่า เออ ฮะ
ก็เพราะว่าเป็นสสอยู่สมัยเดียว
อืมเขาไม่มีสสเกินสองสมัยเลยก้าวไกลอ่ะ
ก็สูงก็ล่ะครับ
เออเพราะว่ามีอนาคตใหม่มาคราวที่แล้วแล้วก็ครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือ หรือเขาอาจจะเป็นสสที่อื่นมาก่อนล่ะ
อืม
อืม
อ่ะสสที่พรรคประชาธิปัตย์พรรคนู้นพรรคนี้มาก่อนเป็นสสแล้วก็มาอยู่พรรคก้าวไกล
อืม
ดังนั้นข้อประเมินของผมเนี่ย ก้าวไกลเนี่ยไม่จะต้องเสียใจหรือว่าไม่จะต้อง อะไรเลยการเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมีโอกาสดีกว่าเป็นรัฐบาลเพราะอะไรครับเป็นรัฐบาลโดนด่า
ทำไม
เอ้าก็คุณทำได้ดีหรือเปล่าล่ะ
อืมก็ยังไม่รู้เขาก็มั่นใจปฏิรูปโน่นนี่นะ
คุณทำบริหารเศรษฐกิจ โอ้นั่นหนักอย่าเลยนะ
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนเดิมจะปฏิวัติอีกรอบหรือเปล่า
สวเขาบอกแล้วประเทศไทยต้องเหมือนเดิมใครพูดนะ
<chuckles> คุณกิตติศักดิ์ สวกิตติศักดิ์บอกว่าถ้าเลือกคนผิด
เออ
ประเทศจะไม่เหมือนเดิม
โอเค
อืม
นะครับดัง
เพราะฉะนั้นเขาต้องการเลือกคนให้ถูกประเทศจะได้เหมือนเดิม
ดังนั้นเนี่ยคุณผมดูแล้วเนี่ยเป็นช่องว่างระหว่างวัย
อืม
ในวัยของก้าวไกลเนี่ยเป็นวัยคนหนุ่มคนสาว
อ่า
ค่ะ
ยังวัยที่ต้องใช้ประสบการณ์
อืม
ยังต้องการ เขี้ยวเล็บทางการเมืองอีกเยอะ
อืม
ในขณะที่สวหรือพรรคอ่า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 ฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เหมือนคนที่มีอายุ
อืม
ตกผลึก คุณสังเกตดูวันนั้นคุณเชิญคุณอ้วนคุณภูมิธรรมนั่งตรงนี้ผมเห็นอยู่
อืม
นะ แล้วคุณดูคุณคุณภูมิธรรมเป็นยังไง
อืม
คุณภูมิธรรมแกนิ่งก็ก็บอกว่าเขาให้ก้าวไกลเขาจัดการน่ะ
ประมาณว่าเก๋า
ไม่ได้เออเขาเก๋าเกมอ่ะ
ตอนที่มานั่งคุยตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง อ่าก็เขาบอกว่าก็ต้องให้ก้าวไกลจัดการน่ะ
เออ
อ่าเขาเป็นเป็นแกนนำก็ต้องไปจัดการ
เออ
แต่ถามว่า พรรคก้าวไกลเคยมีประสบการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาลไหม
อร่อย
อะไรอ่ะ
ฮะ
ถั่วแดง
ขนมปังถั่วแดง
ไม่คุณว่าต่อไปสิแล้วมันหยุดตามผมทำไมล่ะ
ก็ผมหยุดเพราะว่าผมก็จะดูเหมือนคุณว่าอร่อยผมก็อยากดูเหมือนกันว่ามันอร่อยยังไง
กินขนมปัง ฮะ
เดี๋ยวลองชิมดูไหมคะพี่ชูวิทย์ลองชิมไหมคะ
ผมไม่ทาน
ไม่ทานเช้า
ขนมปังไป ทีนี้อ่ะลืมเลยทีนี้ถ้าพูดถึงประสบการณ์ของก้าวไกลไม่ไปเสียหายไปเป็นฝ่ายค้านผมไม่ได้ยุยงแบบ พี่เสรีนะ เออแต่ต้องถามก่อนว่าเรามองอนาคต
อืม
วันนี้เราคุยกันเนี่ยเราคุยเรื่องอนาคตถ้าก้าวไกลเนี่ยเกมสุดท้ายเลยก็เป็นฝ่ายค้าน
อืม อืม
ยุบพรรค
อืม
ก็ตั้งพรรคใหม่อีกอะ
ครับ
อืม
เอออย่างที่ผมบอกอะอนาคตใหม่บวกก้าวไกลก็เป็นอนาคตไกล
อืม อืม
อ่า แล้วเขาก็จะได้เลือกตั้งก็ได้อีกอะเพราะอะไรฮะเพราะคนเราเนี่ยมันชนะได้ทุกอย่าง
อืม อืม อืม
เกมการเมืองแต่แพ้อยู่อย่างเดียว
อะไรคะ
อืม
แพ้สังขาร
เออค่ะ
นะสังขารอีกสักสี่ปีอีกสักสิบปีคนต่างๆเหล่านี้ก็หมดไป
อืมอืม
ดังนั้นเราปฏิเสธคนต่างๆเหล่านี้ไม่ได้นะคุณสรยุทธปฏิเสธก้าวไกลไม่ได้เพราะก้าวไกลเนี่ยมันก็คือลูกหลานเราก็คือคนหนุ่มคนสาวที่จะเติบโตมาทดแทนเราเพียงแต่เราจะปลูก
อืม ว่า คุณกำลังไม่ได้พูดถึงเฉพาะความเป็นพรรคหรือตัวคนกำลังพูดถึงผู้สนับสนุนเขา
ผู้สนับสนุน
เขากำลังเติบโตขึ้นมา
ถูกต้อง
คุณจะไปทำอะไรเขาก็บอกบอกอย่างนั้น
ถูกต้อง
คุณจะปฏิเสธเขาเลยเหรอ
แล้วแล้วแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ย New Voter ที่ขึ้นมาเนี่ย
เออ
ค่ะ
เยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะ แล้วไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะได้ตั้งเท่าไหร่เหรอ
อืม
แล้วขณะที่บ้านใหญ่ล้มระเนระนาด
อืม
บ้านใหญ่ล้มระเนระนาดนะ
ทำไมคุณชูวิทย์ถึงเชื่อว่าข้อที่หนึ่งนะ ก้าวไกลไม่ต้องเสียใจเลยไปเป็นฝ่ายค้านแต่โดยดี
อืม
สอง
อืม
การเลือกตั้งคราวหน้าก้าวไกลจะมายิ่งกว่าเดิม คุณไม่คิดเหรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะก่อตัวโดยไม่มีก้าวไกล
คือ คือ คือประ
และจะทำให้เขาอาจจะได้คะแนน
ประโยคสุดท้ายผมไม่ได้พูด ประโยคสุดท้ายผมไม่ได้พูดว่าในอนาคตเนี่ย ก้าวไกลจะได้คะแนนมากกว่าเดิมเพราะว่าทางการเมืองเนี่ย
อืม
อีกปีสองปีสามปีสี่ปีเนี่ยมันนานเกินไป
มัน
กระแสมันเปลี่ยนได้
มันไม่เป็นอย่างที่วันนี้ว่าสี่ปีรอได้เดี๋ยวกลับมาถล่มทลายไม่จริง
เออ ไม่มีไม่จริง
ไม่รู้
เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อย่าไปบอกว่าไม่จริงคือไม่รู้
เราไม่รู้เราไม่รู้อย่างเช่น
มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
อย่างเช่นคุณสรยุทธ์เอาแค่สองอาทิตย์ก่อนเลือกตั้งวันที่สิบสี่เนี่ยกระแสยังเปลี่ยนเลยด้วยคำว่ามีลุงไม่มีเรา
อืม
ค่ะ
สองอาทิตย์ก่อนหน้าเลือกตั้งเนี่ยเป็นเพื่อไทยแลนสไลด์
ใช่
เออ
แต่พอสองอาทิตย์สุดท้ายก่อนลงคะแนนกลายเป็นมีลุงไม่มีเรา
นั่นไหม
แล้วก้าวไกลพลิกชนะเลย
กระ กระแสเปลี่ยนไหมแค่สองอาทิตย์นะ แล้วนี่จะพูดถึงสี่ปี
อย่าเพิ่งไปคิดถึงตอนนั้น
โอ้โหมันนานเกินไป
ไอ้ที่เขาเชื่อมั่นกันอันนี้ฝั่งของแฟนคลับก้าวไกล
ครับ
ว่าเดี๋ยวสี่ปีให้เต็มที่เลยเต็มแม็กซ์เลยคือสี่ปีถูกไหม
ครับครับ
ก้าวไกลจะถล่มทลายคุณชูวิทย์บอกไม่แน่
ไม่แน่
หรืออาจจะไม่ได้
ไม่มีใครรู้อ่ะแค่สองอาทิตย์ กระแสยังเปลี่ยนเลย
กำลังจะบอกว่าเพื่อไทยก็ไม่จำเป็นต้องกลัว
ก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่าเขาไม่กลัวลึกๆเขาไม่กลัว
แต่เขาแสดงออกว่าเขาเกรงใจ
อ่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นคอมมิชเมนต์อ่าเป็นสัญญาใจอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยด้วยกัน
อืม อ่า
นะแล้วก็เซ็น เอ็ม โอ ยู จับมือชู
อืม
อย่างที่ผมบอกอ่ะคนที่ชูมือด้วยในแปดคนนั้นอ่ะ
อืม
ยังลงมาบอกผมเลยว่าคงจะจัดไม่สำเร็จ
โอ
อ้ืม
ยังบอกผมเลยขนาดวันนั้นนะ
ค่ะ
วันที่ชูครั้งแรกเหรอ
ใช่วันที่ชูครั้งแรกแต่ผม
วันนั้นที่คุณไปถามด้วยใช่ไหม
ตั้ง
ใช่
ที่คุณไปอ่ะ
ถูกต้อง
แล้วเอาเขาแอบลงมาบอกคุณเหรอ
หนึ่งในแปดนั้นน่ะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะไม่ใช่พรรค คนเดียวนะไม่ใช่ ยังลงมาบอกผมเลยบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าจะจัดสำเร็จและก็เป็นจริงดังนั้นด้วย
ผมเดาได้ผมจะบอกดีไหม
อ่ะโอเคไม่ต้องบอก
ผมพอเดาได้นะ
ไบร์ทก็เดาได้
<laughs> เห็นไหม
<laughs>
คือคือคือเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่เรานักการเมืองในวงการเมืองรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม
แต่การที่คุณพิธาพรรคก้าวไกล ได้บทบาทนั้นไป เพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลทุกคนก็ต้องให้เพราะว่าอะไรเพราะเขาได้คะแนนมากสุด
อื
ค่ะ
ม
เขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบและเพื่อไทยอ่ะก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
แต่ทีนี้การแก้เกมของเพื่อไทยเนี่ยจะดีกว่า เหลือทางออกอยู่ทางเดียว
คือ
ก็คือจะให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นฉันมิตรออกไปเป็นฝ่ายค้านอย่างไร
อืม
ทำยังไงที่ให้ก้าวไกลเข้าไปเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าก้าวไกลไม่ไป
นั่น อันนั้นก็คือเป็นปัญหาว่าก้าวไกลไม่ไปเนี่ยจะเป็นตัวถ่วงหรือเปล่า
อื
อ่านะผมถึงบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ม
ถ้าจะฟันธงเลย ไม่เอา ก็เหมือนกับประเทศนี้แหละครับที่แกบอกว่าจะเอาอย่างนี้ไม่ยอมถอยเรื่องนั้น
คุณกำลังบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการทำงานการเมือง
ลุกถอยลุกถอย
คุณพิธาพูดบ่อยแล้วลุกเป็นถอยเป็น
ค่ะ
ก็มันมันไม่มันถ้าเป็นอย่างนั้นเขาคงไม่อยู่อย่างนี้ไง ไม่มาเป็นไม่ได้โลนเลือกอ่ะ
คุณกำลังบอกว่าก้าวไกลต้องคิดถึงความเป็นจริงที่จะได้สงคราม
อืม
ไม่ได้แปลว่าใช้กำลังเสร็จสรรพไปถึงการเลือกตั้ง
อืม
ชนะแล้ว
อืม
แค่ชนะศึกเดียว
ถูกต้อง
อย่างสามก๊กยังมีตั้งหลายศึก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันต้องมีลูกล่อลูกชน
อืม
การเจรจาหลอกล่อ
อืม
โน้มน้าว
อืม
เพื่อให้ชนะสงคราม
ใช่คุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องบอกในสิ่งที่คุณทำ ใน เอ็ม โอ ยู
อืม
เป็นผมผมเป็นคุณพิธาผมไม่พูด ถึงแม้คุณพิธาจะมีเจตนาดีที่จะให้ประชาชนรับรู้การเมืองแบบใหม่แต่ในเมื่อระบอบมันเป็นระบอบเก่าอยู่
อืม เขาบอกต้องการจะโปร่งใสทำการเมืองแบบใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอก
ค่ะ
แล้วคุณก็สามารถพลิกได้ด้วย ในวันที่คุณเป็นรัฐบาลเนี่ย วันที่คุณเป็นรัฐบาลคุณก็จะทำไอ้อย่างที่คุณอยากจะทำเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปพูดก่อนเลย เพราะถ้าคุณพูดก่อน
เออ คุณจะไม่ได้ทำ
อ่ะเท่ากับเท่ากับคุณไม่ได้ทำเพราะว่าคุณไปแบไพ่ให้คนอื่นเขาดูแล้ว
อ๋อแต่เขาบอกการเมืองแบบใหม่
อืม ตรงไปตรงมา
ในระบบแบบเก่า
คุณจะไม่มีทางได้ทำ
คุณไม่มีทางได้ทำ เพราะคุณใหม่อยู่คนเดียวไงคุณมีคนใหม่ที่เข้ามา
ถึงเวลาคุณก็แค่จัดตั้งรัฐบาลใช้เรียบร้อยมีการพูดจากันพูดคุยเจรจาเสร็จสรรพปุ๊บให้เป็นรัฐบาลก่อนแล้วถึงเวลาจะไปทำอะไรก็ไปทำ
คุณ คุณ ถูกต้องคุณสรยุทธ์เมื่อกี้ผมบอกคุณแล้วคนใหม่เข้ามาในบริษัทที่เก่าคร่ำครึ
อืม
แล้วคุณก็ประกาศต่อหน้าคนที่อยู่เก่าคร่ำครึอัวจะเปลี่ยนนู่นผมจะเปลี่ยนนี่ฉันจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้หมดเลยแล้วคุณคิดดูแล้วกันไอ้บริษัทที่เก่าคร่ำครึผู้จัดการรองผู้จัดการประธานจะมองหน้าคุณเนี่ยไอ้นี่กูจะให้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
<laughs> ถ้ามันอยู่ต่อไปผลประโยชน์กู
ยิ่งกลายเป็นความกลัว
เออ
แล้วใครเขาจะยอม
อืมคิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดให้มันลึกซึ้งการเมืองอย่าไปคิดให้ปวดหัว
ซึ่งเพื่อไทยจะมีประสบการณ์ไม่ใช่แบบนี้
เพื่อไทยมีประสบการณ์แล้ว
เจรจา
เพื่อไทยนี่กลายเป็นกลายเป็นบริหารเป็นเป็นรุ่นเก่าไปแล้วก็มองออกไงคุณภูมิธรรมอยู่ในการเมืองยี่สิบสามสิบปีเขาก็บอกว่าเออก็ให้ก้าวไกลก็ดำเนินการนะแต่ไอ้นี่ไม่เห็นบอกผมเลยนะไอ้ทำสองเจ็ดสองเนี่ยจริงๆสองเจ็ดสองก็ไม่จำเป็นต้องทำเพราะทำแล้วมันยากกว่าเก่า
เออเออ อืม อ่าเนี่ยยกเป็นตัวอย่าง
เออ
คือการแสดงท่าทีแบบอันนี้มองแบบมูลทุนชูวิทย์
ครับ
ก็คือไม่มีประสบการณ์
ครับ
อยากจะ ภาษาขาจะเรียกว่าเท่
ครับ
ทำการเมืองแบบใหม่
ครับ
ค่ะ
เปิดเผยโปร่งใสเราจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้ารับผิดชอบต่อคำสัญญากับประชาชน
มัน ครับ ครับ
อยากจะผัดอะไรต้องทำ
ครับ
อยากจะบอกอะไรต้องบอก
ครับ
ต้องเปิดเผยโปร่งใสแต่คุณชูวิทย์บอกนี่แหละทำให้แพ้สงคราม
ครับ ถูกต้อง
และสมมติมองอีกมุมหนึ่งนะนี่แลกเปลี่ยน
ครับ
แลกเปลี่ยนเดี๋ยวคุณชูวิทย์จะต้องไปละ
ยังไม่รีบกำลังมัน แล้วคุณ
คือ ผมจะบอกว่าถ้ามองแบบก้าวไกล
ตั้งศาลศาลรอได้ไม่ใช่ศาลนั่นนะศาลพระภูมินะ
คุณพูดแล้วผมหวาดเสียว คือมองแบบก้าวไกลนะ
ค่ะ
เออ
ถ้า ไม่มีเรื่องนี้เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้
อืม
ไม่มีเรื่องนี้เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้
ต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ทำอะไรเขาไม่ให้อยู่แล้ว
อืมใช่
ต่อให้ผมทำอย่างที่คุณชูวิทย์บอกเขาจะไม่ให้เขาก็ไม่ให้ผมหรอก
เออ อืม
ไอ้นั่นแหละกลับกลายเป็นว่าจะไม่ได้อะไรเลย
อา
อืม
ไอ้นี่ก็คือ รู้อยู่แล้วเดี๋ยวต้องมีเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีเรื่องนี้
อืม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 
ค่ะ
กูแสดงตัวเลย
อืม
ค่ะ
เราต้องการทำอย่างนี้อย่างนี้ไล่ขวางมา
อืม
แล้วเหมือนกับเป็นการฉีกหน้ากากออกมาฟ้องนี่มันทำงี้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 
อืม
เพราะถึงไงผมทำแบบที่คุณชูวิทย์บอกเจรจาประสานมันก็ไม่คุยด้วยหรอก
อืม
ใช้วิธี เปิดหน้า
อืม
เราจะทำงี้ประจานเลย
โอเค
อ่ามองแบบก้าวไกลแบบนี้ได้ไหมคือยังไงพวกคุณก็ไม่ให้ผมทำอยู่แล้ว
โอเค โอเค
เพราะฉะนั้นผมก็เล่นเกมฉีกหน้ากากพวกคุณได้หมดเพื่อหวังผลอนาคตมองงี้ได้ไหม
เออ ได้ได้ได้แต่แต่แต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไง
ผลลัพธ์คือฝ่ายค้าน
<laughs> ก็ผลลัพธ์ไง มันเรามองกันที่ผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็คือก้าวไกลก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีไม่ได้ทั้งประธานสภา
อืม
ไม่ได้ทั้งนายก
อืม
อืม
ไม่ได้ทั้งเป็นทั้งรัฐบาลน่ะ
ค่ะ
เป็นผู้นำฝ่ายค้านยังไม่ได้เลย
แล้วเออแล้วคุณได้คุณได้ฉีกหน้ากากก็เออก็ฉีกไปสิ ผมหน้าด้านหน้าทนอยู่อย่างเงี้ย
ใคร
ก็ไอ
คุณกำลังว่าใครหน้าด้านหน้าทน
อีกฝั่งนึงไง
ฮะเอาไม่ไม่ถามแล้ว
อีกฝั่งนึงไงผมหน้าด้านหน้าทนเอาคุณก็ว่าไปสิเอาเอาคุณจะฉีกอะไรผม แล้วคุณอย่าเผลอนะ
เผลอไง
เรื่องของคุณก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
จะแฉกูเหมือนกันเหรอ
แบ่งแยกดินแดนนะ
อ่า
ไอ้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
อืม
อ่ะ
อ่า
ไม่ใช่คุณไม่มีนะ
อ่า
โอ้โหนี่ของคุณเพียบเลย
ต่างคนต่างก็มีมวลชนของตัวเหมือนกัน
เออ
เออ
โอ้ของคุณก็ยังเยอะนะเนี่ยแล้วของคุณก็ไม่เบานะ
เขาปฏิเสธไง
ก็คุณก็ผมก็ปฏิเสธไง <laughs> ก็ผมก็ปฏิเสธไอ้ที่คุณฉีกหน้ากากก็ไม่จริงไม่เห็นมีเลยก็สวผมไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
เออ อ่า
เออก็ก็ก็คุณลองยกเลิกนี่สิเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสิเออ
อืม เขาบอกเขายกเลิกเดี๋ยวก็มีเรื่องอื่นอีกอ่ะ
เอาก็คุณทำไมไม่ลองยกดูล่ะ
เขาก็บอกว่าอะไรนะน้อง
เออเขาคือใช้คำว่า
เขาบอกว่าท่าทีชัดเจนแล้วต่อให้ผมยกเลิกก็ไม่ทำให้ผมหรอก
ก็ก็ไม่ได้อยู่ดีก็เลยรู้สึกว่ารักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนน่าจะดีกว่าก็คือยึดประชาชนดีกว่า
คุณยึดยึดประชาชนใช่ไหมประชาชนมาทีหลังสุดไงในเกมนี้
ค่ะ
อืม
คุณสังเกตได้แล้วนี่
อืม
ณวันนี้สิบสี่ล้านเสียงคุณเนี่ยมีอะไร
อืมอืม
ค่ะ
นอกจากอานนท์ไปตั้งเวที
ไอ้คนคุณก็ไปสบประมาทเขามันอาจจะค่อยๆก่อตัว
คือผมไม่ได้สบประมาท แต่เกมนี้ยิ่งนานเนี่ยกระแสมันยิ่งเงียบ
เออ
การที่คุณจะปลุกกระแสเนี่ยมันต้องทันที
แต่ว่า
และคนที่ปลุกเนี่ยจะต้องมีฝีมือ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกแบบให้มีการหน่วงเวลา
ถูกไหมล่ะ
ขั้นตอนเลือกนายกก็ยืดเยื้ออะไรไปยังไงกว่าจะรับรองใช่ไหม
นู่นนั่นแหละเห็นไหม
ซึ่งไม่สามารถจะรักษากระแสได้
และกระแสของของของคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นกระแสในเมืองกระแสในเมืองเช้ามาเย็นกลับ
อืม อืม
<laughs> ไม่กลางคืน
อืม
ไม่ได้น่ากลัว
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่กระแสที่แบบบีบรัดใจแล้วก็ ต้องออกมานะคือคนที่เป็นนักการเมืองที่เก๋าเกมเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณสุเทพเนี่ย นะมวลมหาประชาชนโอ้โหมันทุจริตนะโอ้โหมันโกงนะไปพูดถึงฮีโร่สมัยพันธมิตรโอ้โหมันโกงนู่นโกงนี่มันไปขายต่างชาติโอ้โหอันนี้มันเสียดแทงใจ
อืม อืม
อันนี้มันเกมการเมือง
อืม
ใช่ไหมแล้วยังคุณยังมีเรื่องค้างเก่าหนึ่งหนึ่งสองนู่นนี่นั่นอยู่มันก็ยัง
เดี๋ยวโดนยุบพรรคหรืออะไรอีก
มันก็ยังกักกักก็ยังมีคนไม่กล้าออกมานะไอ้ทั่วออกมาจริงก็โอเคก็ออกมาเท่านั้นและที่สำคัญในทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
คุณไม่ทันเกมการเมือง วันนี้วันวิเคราะห์นะครับคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็พูดชัดเกินไปคุณเสรีพิสุทธิ์จะพูดอย่างนั้นนะมันก็จะเสียน้ำใจกันผมจะขออนุญาต
เออ เออ
ผมก็รักเคารพท่านเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ผมก็จะไปเจอท่านนะเนี่ย
เออ
อาทิตย์หน้าแต่ท่านเสรีท่านเป็นคนตรงเนี่ยท่านก็พูดของท่านอย่างนั้นเพราะท่าน
คือบอกว่าก้าวไกลเนี่ยปิดกั้นตัวเอง
เออ
แล้วไปเชื่อด้อม
เออ
ขนาดเอาสองพรรคสองคนมาพวกคุณยังต่อต้าน
เออ
แล้วพรรคอื่นเขาก็เลยแพ็คเขาก็ใครก็จะมาคุณอ่ะ
นี่คือ
คุณเสรีพิสุทธิ์มองคือมองในแง่หลักเนี่ยนะ
เออ
การเจรจาก็มีมุม
เออ
ถ้าสมมติผมเป็นประชาธิปัตย์สมมติ
เออ
เกิดจริงๆเอ้ยไปก็ได้นะ
เออ
แต่ถ้าเราไปปุ๊บ มาเลยทีนี้แล้วเดี๋ยวก้าวไกลก็บอกอ้าวไม่เอาแล้ว
คือ
ก็กลายเป็นโอ้โห
คือคือคือผมไม่ได้มองอย่างนั้น
อืม
ผมมองว่าประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนาคุณท็อปเนี่ยเขาเก๋าเกม
อืม
เขารู้ว่าไปแล้วไม่สำเร็จแล้วกูจะไปทำไม
รู้ไปก็ไม่สำเร็จ
ไปก็ไม่สำเร็จ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะสำเร็จ
เอออยู่จึงเนี้ยสำเร็จ
แปลว่าเขารู้ตั้งแต่ต้นว่าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านไง
ทุกคนรู้
ผมไม่รู้ น้องไบร์ทรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะไบร์ทก็ไม่รู้
ถ้าผู้ชมรู้ไหม ฮะ คุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ทุก ผมรู้มันนะเอาว่าผมรู้มาแล้วกันผมรู้ว่าตั้งแต่ต้นแล้วว่าก้าวไกลรู้ตั้งแต่วันยกไอ้ไอ้ไอ้มือ เอ็ม โอ ยู แล้ว
อ่า
นะครับ
ที่มีคนมาบอกคุณไม่สำเร็จหรอก
ไม่สำเร็จผมก็ต้องศึกษาว่าไอ้การไม่สำเร็จเนี่ยเราต้องมีวงในเราต้องมี connection เราต้องคุยกับคน
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
คุยกับอำนาจต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ผลสรุปมันตกผลึกมาโดยที่สวเนี่ยเป็นตัวออกแสดง ซึ่งในสายตาอาจจะเป็นผู้ร้ายในละครนี้
อืม อืม
ว่ามามาสกัดเกมพระเอก
อืม
นะครับทำให้ทำให้พระเอกเนี่ยตกสวรรค์
อ่า
แต่ท้ายสุดเนี่ยก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านโดยชัดเจน
อืม
โดยโดยโดยชัดเจนและหนักกว่านั้น หนักกว่านั้นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย จะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าอะไรศาลรัฐธรรมนูญสั่งคุณยังมีเรื่องค้างศาลรัฐธรรมนูญทั้ง
ฮะ
ไอ ที วี บ้างละทั้งเรื่องของ
ร้อยสิบสองนำมาหาเสียงล้มล้างการปกครอง
ล้มการ การปกครองบ้างล้มล้างการปกครองบ้างละ
อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเสียวๆทั้งนั้น
อืม
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยกระบวนการ
อืม
ถูกผลักให้เป็นฝ่ายค้าน
อืม
แต่แต่วิธีการจะทำอย่างไรต่างหากวิธีการก็คือว่าเฮ้ย ก้าวไกลไปแบบฉันมิตรนะ
อืม
อ่าแล้วก้าวไกลไปเองได้ไหม
อืม
เออก้าวไกลยอมเสียสละนะเพราะยังคุณมีอยู่เนี่ยคุณยังอยู่เนี่ยสวเขาไม่ยอมโหวตให้
อืม อ่า
ถ้าสวโหวตไม่ไม่โหวตให้บ้านเมืองมันก็ไปไม่ได้
อืม
มันถึงทางตัน นะอ่าคุณจะไปโหวตเป็นสิบรอบแบบที่ตอนพูดตอนต้นๆเหรอ
มันไม่ได้แล้ว
มันมาทีที่สองยังไม่ได้เลยเห็นไหม ก็จะมีเกมสกัดเกมสกัดซึ่งพวกนี้เขาวางไว้หมดแล้วดังนั้นท้ายสุดเนี่ย
ไม่ใครต้องเป็นคนเอ่ยปากวันนี้ก้าวไกลก็ยังไม่พูด เพื่อไทยก็บอกรอก้าวไกลก้าวไกลก็ยังเงียบอยู่
เดี๋ยวผมพูดให้
ว่า
คือมันมีสองทฤษฎี
คือ
ค่ะ
ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีที่คุณจตุพรคอยย้ำอยู่เสมอว่าเป็นทฤษฎีข้าวต้มมัด
ว่า คือ
มึงจะไล่กูก็ไม่ไป
เออ
อืม
มึงจะต้องเป็นคนเอ่ยปากเองกูจะอยู่ในบ้านหลังนี้
ใช่ เออ
ผัวจะไล่เมียเมียไม่ไปอ่ะ
อืมอืม
ก็ไม่คุยก็ไม่คุยก็อยู่บ้านเดียวกันไป
เออ อืม
จนกระทั่งต้องเอ่ยปากไล่
อืม
อันนี้คือทฤษฎีแรก
อืม
ทฤษฎีที่สองคือใช้สว
คือ
ก็คือการใช้สวก็ถ้ามีก้าวไกลก็ไม่โหวต กูก็ไม่โหวตให้
ไม่ไม่เป็นถ้าเป็นเพื่อไทยจะทำไง
ถ้าเป็นเพื่อไทยนี่ไงก็เที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวนี้อาทิตย์นี้น่ะจะเสนอชื่อเศรษฐา
แล้วถ้าเกิดไม่ผ่านเศรษฐาจบเลยนะ
เศรษฐาก็จะตกไปเลยก็นี่จะต้องไปคุยกับก้าวก้าวไกลไงก้าวไกลครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสนอทีเดียวหมดสต็อกแล้วเนี่ย <laughs> ช่วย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 หน่อยได้ไหม
อืม
หมายถึงจะยอมทิ้งเศรษฐาไปไปได้ยังไง
ไม่ใช่ไปคุยกับก้าวไกลว่าให้ก้าวไกล
ให้ไปเป็นฝ่าย
ก่อนโหวตก่อน
ถอย
ค้าน
โหวต
เออก่อนโหวตสิ
เออ
อาทิตย์นี้แหละต้องไปคุยกันแล้วเออ
เออเออเออ บอกว่า
แล้วถ้าก้าวไกลเขาไม่ยอมอะคะ
ก้าวไกลไม่ยอมเนี่ยก็โหนี่ คือก้าวไกลจะ
ก้าวไกลบอกหลักการเราต้องสู้อย่าให้สวมาปิดสวิตช์การเลือกตั้งแบบนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าก้าวไกลยอม ผมเชื่อว่าก้าวไกลยอม
อืม
เป็นฝ่ายค้าน แล้วใครจะเป็นคนพูด
ก็ก็จะคุยกันนะเขาไปคุยกันเขามาบอกคุณมาบอกเราที่ไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะเขาต้องคุยกัน
ไม่ก้าวไกลมันเหมือนกับแสดงท่าทีไว้ก่อนหน้าอันนี้คิดนะ
ครับ
ว่าฉันจะอยู่ถ้าเธออยากฉันไปเธอพูด
อืม
อืม
เธอแถลงมา
อืม
ค่ะหรือ
แต่อย่ามาแถลงนะฉันเสียสละมันไม่จริงนะ
ค่ะ
ฉันไม่ได้เสียสละอะไรทั้งสิ้นฉันยืนอยากจะต่อสู้ในหลักการ ถ้าเธอไม่อยากฉันอยู่เธอพูดออกมาแต่อย่าบอกว่าฉันไปเองฉันไม่ได้ไป
อืม นี่คือหลักการที่ผมพูด ว่าก้าวไกลต้องทำอย่างนั้น
อ้าว
แต่เป็นเพราะว่า เป็นเพราะแรงบีบจาก จากหลายๆส่วนเข้ามา
อืม
ว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะไม่มีความสุข
อืม อืม
อืม
ก็ผัวเมียอยู่กันยังไงอ่ะ
อืม แต่เพื่อไทยก็จะบอกว่าโอ้โหประเทศต้องเดินหน้า
อ่า
ไม่อย่างนั้นเสนอไปยังไงมันก็ไม่ได้นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่า ถ้าผมหมดสต็อกแล้วมันของเขาแล้วนะ
เออ
พวกเราหมดแล้วนะ
ก็หมดแล้วไง
ของผมมีอีกสามดอกนะ
เออ
องค์อิงเศรษฐาแล้ว
เออ
ชัยเกษม
ก็ชัยเกษม
เออ
หมดแล้วนะในแปดพรรคนี่มีแค่นี้นะ
หมดแล้ว หมดแล้วแล้วไม่ใช่ว่าจะจะไปถึงสามคนไปถึงชัยเกษมนะคนใดคนหนึ่งอาจจะปฏิเสธก็ได้เพราะเจอแรงบีบไง
เออ